เจ๊วันนี้วันพระใหญ่อย่าอย่าเจ๊อย่าอย่า ล่อแม่งเลยเจ๊
แดกแม่มเลย ลมขึ้น
จัดเลยจัดเลย
ที่ตั้งเยอะแยะไม่ไปอีห่า กวนลม เออวันนี้วันพระ
สวัสดีครับพี่ปิง
หนูก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้วันอะไรอะนะหนูได้ยินแต่คือเราก็คิดว่าเออเป็นวันพระเนาะ เพราะว่าที่ที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้วัดใช่ป่ะเขาเขาก็จะมีเสียงตามสายอะเสียงพระอะ อ๋อมันเป็นวันนักขัตฤกษ์
หยุดยาวสามวันเจ๊
เขาอยู่ถึงวันจันทร์เนาะ
ใช่แล้วแล้วแต่ที่แต่ถ้าเป็นโรงงานบางที่เขาก็ไม่หยุดแต่ราชการหยุดอยู่แล้วไง
ก็เนี่ยที่เมื่อเมื่อวานเขาเอฟกันนะนะเขา ให้ส่งวันจันทร์เนาะเพราะหนูก็ไม่รู้
ขอบคุณครับพี่ปิง มาอยู่เป็นเพื่อนเจ๊โอเจ๊โอโมดี
ไป
พี่กำนันปิง
อ๋อ
สวนลุงหลำสวนลุงหลำหลำชัย
อ๋อ